ผมถามแทนพี่น้อง
ครั้งเดียว ครั้งเดียว ครั้งเดียวนะครับไม่มีอีกแล้ว
แมตช์ประวัติศาสตร์ครั้งเดียวในชีวิตของพวกเรา
ครั้งเดียวครั้งเดียวเพราะว่า เดี๋ยวเราไปฉลองกันที่หาดใหญ่นะครับ
ครับผม
นานาชาตินะครับวันที่เท่าไหร่นะ
เดือนเมษาใช่ไหมครับปลายเดือนเมษา
ปลายเดือนเมษานะครับ
26 27ประมาณนั้นครับ
26 27 นะครับไปที่หาดใหญ่ฉลองการปลดล็อกอย่างถาวรนะครับอ้าวปรบ
ประมาณ ครับผม
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
มือให้กำลังใจหน่อย นะครับ
คือขอบอกความรู้สึกส่วนตัวนี้นะครับในฐานะที่เป็นคนถือโอกาสจับไมค์ตรงนี้แล้วครับ
ครับผม
เวลาไปคุยกับเพื่อนๆคนรักนกกรงหัวจุกท่านอื่นๆอ่ะหลายคนไม่เชื่อครับท่านไม่เชื่อว่าเราจะปลดล็อกนกกรงหัวจุกได้ตรงนี้ท่านว่า2 เดือนนี้ ปลดล็อกแน่นอนใช่ไหมครับท่าน
ก็ทาง เขาเรียกว่าขั้นตอนต่างๆนะครับถ้าต้องขอบคุณท่าน สุรินทร์ปาลาเล่นะครับซึ่งเป็นคนจุดชนวนคนแรกในสภาผู้แทน
ครับผม
ครับผม
นะครับเป็นคนแรกที่ผลักดันเรื่องนี้จากนั้นแล้วก็ท่านสสภาคใต้ทั้งหมดทุกพรรคนะครับทุกพรรคการเมืองของภาคใต้นะครับก็ช่วยกันนะครับทุกพรรคการเมืองช่วยกันนะครับเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของภาคใต้เรานะครับเป็นเขาเรียกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นจิตวิญญาณนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่เฉพาะภาคใต้แล้วมีทั่วประเทศนะครับและต่อไปนะครับก็ขอให้ท่านได้ตั้งใจนะครับพัฒนาฟาร์มเพราะว่าเราจะก้าวสู่ระดับโลกแล้วครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
ตบมือให้ตัวเองดังๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับท่านขอบคุณมาก